จังหวัดอ่างทองจัดกิจกรรมรัฐบาลรวมใจฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้ประสบอุทกภัย จากนโยบายของรัฐบาลในมาตรการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย จังหวัดอ่างทองได้รับการจัดสรรงบประมาณให้กลุ่มคนเปราะบาง จำนวน เจ็ดพันสี่ร้อย ครัวเรือน ครัวเรือนละ สองพัน บาท รวมเป็นเงิน สิบสี่ล้านแปดแสนบาท โดยรุ่นแรกนายวิศวะ ศศิสมิท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้มอบเงินช่วยเหลือคนเปราะบางไปแล้วทั้ง เจ็ด อำเภอ จำนวน สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน เป็นเงิน สี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาท สำหรับกิจกรรมในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ได้จัดมอบเงินแก่คนเปราะบาง จำนวน หกสิบห้า จังหวัดพร้อมกัน จังหวัดอ่างทอง มอบให้แก่ครัวเรือนในเขตอำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง จำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน เมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกา มีนายสำราญ ตันเรืองศรี ปลัดจังหวัดอ่างทองเป็นประธาน มอบเงินช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย จังหวัดอ่างทอง ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง